ทำไมเล่นกันไปเร็วจัง ค่อยเพิ่งเวลสี่สิบเองนะน้อง ใจเย็นได้ไหมน้อง ใช่น้องหรือหนู อ่ะช่างมันแล้วกันนะฮะ อะไรอะไรก็ช่างมันไปก่อน โอเค ไปจัดการกบอบๆกันเรา เพื่อหา อ่า อะไรไม่รู้นะฮะ เหมือนกับคัมภีร์ ม้วนๆนะฮะ จุ๊บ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 ชนะภายใน สิบหก นาที แน่นอนอยู่แล้ว ดีจ้า อือหือ พอเปลี่ยนอันนี้มา ตีเป็นล้านเลย <laughs> โอ้ย ผมคิดว่ามันน่าจะใช่แล้วล่ะ อันที่ว่าใช่ก็คือ วัน April Fool Day มาหลอกกันชัดๆเลย ละมั้งนะ อือหืออือหือ รึบรึบปึ๊บ หมดยัง อะไร มาซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้ อือหือ ชุดลิเดียนี่รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนกับชุดเมดมากกว่านะเนี่ย ชุดคนรับใช้อ่ะ โอ้โห พูดซะอย่างกับว่าอะไรนะ ตกต่ำเลยคนรับใช้ <laughs> แต่รู้สึกว่าลิเดียนี่คงอะไรนะ เป็นเจ้าหญิงเหรอ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น อ่า น้องหลินนี่ เจ้าหญิงแน่ๆ เจ้าหญิงจากโลกแห่ง แห่งอะไรไม่รู้อะ มั่วก่อน อืม อืม เจ้ากบอบอบ อืม ปั๊บ อยากรู้จังถ้า ถ้าโลกเรามีกบตัวใหญ่ขนาดนี้จะเป็นยังไงฮึ <laughs> น่าคิดอยู่นะ จับเอามากินได้ไหมก็ไม่รู้ กับแมงมุมตัวบักเอฟนี่ น่ากลัว ลืมไปเลยว่าเราต้องชาร์จ อ่า อะไรนะ ดาบไว้หน่อย เออ โดน อยู่ไหน เล็งดีๆ หนึ่ง สอง สาม ฟัน ครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ฟัน ครั้งที่สอง อื้อหือ กวาดเรียบ ต่อไป เอ้ย ใจเย็น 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 หนึ่ง สอง สาม ทันไหม ไม่ทัน ไอ้เจ้าแมงมุมรอแป๊บนึงนะ ขอชาร์จก่อน จึ๊บ โอเค ครั้งที่สามติดแล้วนะฮะ โอเค ป้าย ผ่านทั้งอะไรนะ เลือด ผ่านทั้ง สเตมิน่า แถมเลือดเราตอนนี้เหลือสองขวดนะฮะ เป็นอะไรที่ อื้อหือ เยี่ยมมากเลย ตรงไหนล่ะ ชึบ อุ๊ย วืด สวัสดีจ้า วึบ อื้อหือ อืม บางครั้งก็ตีไม่โดนนะ อยู่ระยะ อยู่ใกล้เกินนะ ลีเดียจัง ครับผม น่าจะเอาอีกตัวหนึ่งมา มายืน เอ เอฟ เค E A อะไรนะ E F K เค เอฟ ซี ไม่ใช่ <laughs> อะไรวะที่ว่ามันยืนอยู่เฉยๆเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ เอฟ เค อี เอฟ เค เหรอ <laughs> ช่างเถอะ ผมจำไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ลืม อะไร เอฟ เค นี่แหละ ที่จำได้มีแค่นี้แหละ อืม อืม เอ้ย จึ๊บ อืม จึ๊บ อืม เออ งานนี้ก็ counter attack รัวๆ จึ๊บ สวยงามจ้า ชมเอ่ยชมงามอลามแท้และตะลึง ได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งน่ะตึงใจ เราได้ของแล้วนะฮะ เราเวลก็อัพด้วย โอเคครับผมส่ง quest กันนะฮะ กระเป๋าเต็มยังเนาะ ใกล้ละใกล้เต็มละ ว่าไงเบนมีอะไร โอเคส่งมอบได้ยาอะไรมาไม่รู้ ไหน ทำอะไรอีกว่ามา ให้ไปคุยกับ ชายที่น่า เกลียดที่สุด แต่ก่อนหน้านั้นขอคุยกับมินี่ก่อนนะ ได้รับฉายาใหม่โอเคเสื้อใหม่ แต่เราก็ใส่ไม่ได้อยู่ดีเพราะเราไม่ได้อัพ อ่าอาร์โม่เลยนะฮะ เพราะเราไม่ได้เล่นสาย แต่งตัวแต่เราเล่นสาย ไม่ใช่สิเราเล่นสายแต่งตัวอยู่ก็จริงแต่เรายังไม่ได้อัพนะฮะ เราไม่ได้เน้นสายถือสายอะไรเลย อือหือ ไปจัดการไอ้หมาเวนเพื่อหาแหวน จัดให้ครับผม อืมอันไหนล่ะ ไอ้หมานั่นอยู่นี่ใช่ไหม ระดับน้องเลือด ต้องไหวสิขนาดนี้แล้ว ให้กำลังใจให้กำลังใจตัวเองว่าต้องไหวสิ โอเคไปลุย ปูนปูนจึกจากจึกจากจึกจากปูนปูนจึกจากจึกจากจึกจากปูนปูน สวัสดีจ้า ด้านหน้ากันเข้ามาเลยอืม ชึบ ชึบ ชาร์จสิ ทันไหมทัน วืบเก็บสอง จึ๊บ นึกว่าจะไม่ทันซะละ หวัดดีจ้า อืมเก็บสอง ได้สามละตอนนี้ ไปต่อนะครับผม ลืมซื้อยา เวรกรรม บรรลัยเกิดไม่นะ ต้องไหวอยู่ต้องไหวต้องไหวต้องไหวสิ เออ ไอ้นี่เร็วกว่าเหรอ อุตส่าห์อุตส่าห์เล็งไว้แล้วแท้ๆเชียว โอเคไม่เป็นไรฮะ ไปต่อครับผมเรื่อยๆฮะ เรื่อยๆมา ไม่นึกนึกไม่อยากร้อง อืม ปั๊บ อืม หมดไหม นึกว่าหมดแล้ว คงจะหมดแล้วล่ะไปต่อนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เน็ตหอก็รู้สึกว่าจะเริ่มกลับมาเสถียรแล้วนะครับผม เอ่อ ดูเหมือนว่าเขาเปลี่ยนอะแดปเตอร์ใหม่ด้วยนะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นเน็ตเดิมอยู่หรอกมั้ง ที บี บี นะครับผม ทีมแกลลี่มูวี่ สังกัด อ้าวสั่ง สังกัดคือกรุ๊ปใช่ไหม อืม กรุ๊ปทีมแกลลี่มูวี่ Thailand หวัดดีจ้า อืมโอ้โหยเมื่อกี้นึกว่าหลบทันนะนั่นน่ะ ไม่สวยเลยโดน อ่าอะไรนะปั่น ขนมจีนน้ำยาไก่ปั่น <laughs> ไม่ใช่ละ อืมอืม ไปพื้นที่ถัดไปเลย go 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 มียามเฝ้าประตูต้องเคลียร์ให้หมด อย่าให้มันมาเป็นก้างขวางคอ ชาร์จหนึ่งสองสาม จ้วง ดีนะตายอยู่ตัวหนึ่ง อืม ไปยิงมาใหม่ไอ้หนู ไม่เห็นแม่นเลย ปึ๊บ อืมหมดไหมไม่หมดรอดมาตัวหนึ่ง โอเค ไว้อยู่ฮะไว้อยู่ จึ๊บหนึ่งสองสาม สี่ฟัน อืม อะไร <laughs> โอ้ยอุตส่าห์เล็งดีๆแล้วเชียว หวัดดีจ้า เกือบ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  ไม่ทันละ อืม เออ ไม่ได้ดู ไม่ใช่ว่าไม่ได้ดู มองไม่เห็น พี่มองไม่เห็นนะน้องเอ้ย พี่มองไม่เห็นนะน้องเอ้ย <laughs> สวยงาม สวยงามพี่เหลา จึ๊บฟึบ อืม สวยงามพี่เหลา ปั๊บ ปั๊บ อื้อ ทำไมไม่บอกว่าโจมตีสองครั้งละน้องเอ้ย ไม่เป็นไร เรามี อ่า เลือดฟื้นทันทีอยู่นะฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บวืบ ชาร์จ หนึ่ง สอง สาม วืบ อื้อหือ สตันแมน แต่เมื่อกี้ก็ฟันไม่ถูกเลย ฮะ เอาอีกเหรอ skill สี่ วิ่งจ้วง เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อ้าว ตามสบายเลยน้องเอ้ย จะวิ่งไปไหนล่ะน้องเอ้ย ตามสบายเลยน้องเอ้ย ปิ้วได้สวยล่ะน้องเอ้ย อื้อหือ ถ้าชุด อ่า มันไม่ทะลุตัวแบบเมื่อกี้อะ จะสวยอยู่นะ น้องเอ้ย จดจำไว้นะใจเจ้ากำตอกในย้ำให้จำฝังใจ อ้าว เบรกออฟสำเร็จอีกต่างหาก <laughs> เบรกออฟสำเร็จแบบงงๆอีก โอ้โห ใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้ ไม่ต้องถามนะครับว่าเพลงอะไร ลองไปถามพ่อคุณดู เพราะมันเป็นเพลงยุคนั้นนะฮะ <laughs> อย่า อุ้ย ชุดสวยอะ แต่มันไม่เอามาขายใน อ่า อันเนี้ย ช็อปอะไรเนี่ย เฮ้ย น่าเสียดายอะ มันให้ซื้อแบบเป็นแพ็คเซต ถ้าจะรอนี่ก็รอได้อยู่นะ เดี๋ยวมันก็มา ผมเชื่อแบบนั้น เพราะเซิร์ฟ เอ็น เอ มันมีแล้ว อะไรก็เซิร์ฟ เอ็น เอ ไปก่อนนะฮะ เฮ้ย ตอนนี้มีแค่ชุดนี้ ล่าสุด ชุดนี้ก็น่ารักนะ แต่ผมรอชุด เอ่อ ชุดอะไรนะ ชุด ที่มันต้องไปซื้อในช็อปไอ้นั่นอะ อันนั้นน่ะน่ารักกว่า เหมาะกับลิเดียนะฮะ ส่วนทรงผมนี่ก็ เอ่อ ทรงผม ไม่มีทรงใหม่เหรอ ทรงนี้ก็น่ารัก ผมม้า แต่รู้สึกว่านี่เป็นทรงผมของลีเดียอยู่แล้วนะฮะ อ่า ไม่มีสีแจ่มๆเลยเหรอ นี่ไง สีที่มันเพิ่ง สีเฉพาะ อ่า อะไรนะ เฉพาะ ส ส เฉพาะ เฉพาะซีซั่นนี้นะฮะ อืม เดี๋ยวก็หายไปสามสีนี้นะฮะ คอยดู สีดำก็น่าสวยอ่ะ สีนี้ก็สวยแต่ สีนี้น่ารักดี <laughs> แต่ก็เอาไว้ทีหลังครับ โอเค เรา quest ไปส่งก่อนนะฮะ เดี๋ยว อันนี้เราทำ quest ไหนนี่ quest หลักหรือเปล่า หรือว่า quest แปลงร่าง ชักจะไม่แน่ใจแล้วสิ นั่นไงมาแล้ว ในที่สุดก็มาแล้วนะผม มา เดี๋ยวผมจะไป อ่า อะไรนะ ทำ quest ปราบราชาแวมไพร์ก่อนนะครับผม เพื่อทำ quest แปลงร่างให้เสร็จสมบูรณ์แล้วเราจะได้จบคลิปกันนะฮะ ราชาแวมไพร์ ไม่เอา ชนะในสิบนาที คิดว่าไหวไหม ไม่รู้อะ แต่ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ร้องถูกไหมวะ <laughs> ไม่รู้ว่าผมก็ร้องไม่เป็นนะ มั่วไปอีกแล้วตู่ จะหกล้มสักเท่าไรถึงยังไง นัดจานีนานีนัด <coughs> ต้องสู้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป อ้าว ไม่ทันละ กำลังจะบอกว่าขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง ชาร์จ สอง สาม วิ่ง ไม่ถึง เฮ้ย <laughs> ใจเย็นสิ ไอ้หนู วึบ อืม เอ้า ยังโดน อย่าเพิ่งลุกได้ไหม เอ้ย <laughs> ใจเย็นสิไอ้หนู ชึบ ชึบ อืม สายฟ้ากับไฟเหรอ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ วึบ วึบ อืม ไม่โดน อืม โดน ปั๊บ อือหือ สองดอกเมื่อกี้ ฟลุ๊ป ไม่โดนว่ะ ชึบ อืม อ้าว นึกว่าจะพุ่ง นึกว่าจะพุ่งไม่พุ่งเหรอ มา เล่นกันแบบนี้ก็ได้เหรอ ฮะ อือหือ สวยงามจ้า สวยงาม อะไร อืม อือหือ จัดการริ้วล้อก่อน โดยเฉพาะไอ้ ไอ้หมา ไอ้หมาระเบิด เอ้ย ไม่ใช่ไอ้หมาระเบิดดิ <laughs> อุตส่าห์หลบแล้วนะ เฮ้ย ฮัลโหล ปั๊บ เฮ้ย แดกยาแป๊บหนึ่ง ปั๊บ ปั๊บ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เฮ้ย ไม่ตลก เออ เออ ลุกขึ้นไอ้หนู ลุกขึ้น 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 เออ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ เออ เอา <laughs> กินยาแป๊บ ตอนนี้เราต้องกด อ่า อ่า ยาพิเศษนะผม จึ๊บ อืม เย้ ใช้เดี๋ยวชนะไปเฮ้ย เมื่อกี้โดน โดนไปหลายทีอยู่ ใช้คำว่าหลายทีนะฮะ ทำไมเฮกิ อืม มันไม่เล่นง่ายขนาดนี้นะ เฮกิมันก็แค่ดอท โจมตีระยะไกล อ๋อ อ่า ดีเดียมันสามารถ counter attack ได้เนาะ ลืม มันก็เลยเล่นง่ายนะฮะ <laughs> ชนะภายในสิบนาที ถ้า ชนะด้วยระดับความยากแบบนองเลือด ก็คงจะยากพอสมควรนะฮะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปส่ง quest อ่า เวล อ่า ไม่ใช่เวล ส่ง quest แปลงร่างก่อนนะครับผม แล้วเราก็จะมาเอา ไม่ได้เอาสิ ก็ส่งก็ถือว่าเสร็จนะฮะ แล้วทำไมผมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยฮือ <laughs> ไม่เข้าใจตัวเองจริงๆเลย ตอนนี้หายใจไม่ออกแล้วครับผม ท่านผู้ชมเอ้ย กินก่อนแป๊บหนึ่งนะ อย่าว่ากันนะ มันถามว่า เจ้าสังหารไอ้เจ้านั่นไปใช่หรือไม่ ถ้าท่านผู้ชมตอบว่าใช่ นั่นก็คือใช่ที่ว่าคือสังหาร ก็หมายความว่า คุณ ได้เป็น Dark Knight อัศวินสีดำนะครับ แต่ถ้าตอบว่าไม่ เราจะได้เป็น Paladin ดังนั้นผมก็จะขอ ตอบว่าไว้ชีวิต เนื่องจาก ผม ชอบอยู่สายขาว <laughs> นะฮะ โอเค เจ้าจะเป็น Paladin ใช่หรือเปล่า ใช่ แน่นอน เจ้าอยากเป็น Paladin Paladin ใช่ไหม ใช่ เออ เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ให้กลับไป ที่ Master Guild ใช่ไหม ไม่รู้ว่าสนามเขาเรียกว่าอะไรนะสำนักงาน ทหารรับจ้างอะ ไม่คือ หมดยัง ยังนะฮะ ต้องกลับไปคุยอีกรอบหนึ่ง ข้าไม่เสียใจทีหลังหรอกนะเชื่อข้าเถอะ เพราะข้าไตร่ตรองมาดีแล้วไตร่ตรองมาเกือบเป็นปี เพื่อรอ คอยวันนี้ <laughs> โอเค เออ ในที่สุดเราก็ได้เป็นพาราดินอย่างสมใจนึก นี่นะครับผม คือพาราดิน เดี๋ยว เอามาใส่ไว้เลขห้านะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาพาลิเดียมา เก็บ อ่า มาอะไรนะ แปลงร่างให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะต้อง ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ อัดไปแล้ว ห้าสิบสาม นาทีนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดออกเป็นสอง part เหมือนเดิมนะครับผม เว้นแต่ผมจะย่อเอ่อตอนวิ่งส่ง quest นะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ม